สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในเกม rox Next Generation นะครับ ก็ปิด Closed Beta กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของไอเทมที่ภาพเหมือนกันนั่นเองนะฮะ ใน community ของเกม rox เนี่ยก็พูดถึงกันเยอะเลยนะครับสำหรับไอเทมที่ภาพเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นไอเทมคนละชิ้นกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเกมหรือคนพัฒนาเกมเนี่ยไม่ทำรูปภาพให้มันมีความแตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วนะฮะก็จะเจอกับไอเทมที่เวลาเราจะไปตกปลาที่ South Gate ของพอนเทล่าในช่วงแรกๆนะครับ เราจะต้องใช้เหยื่อหางหนูนั่นเองนะฮะซึ่งหางหนูเนี่ยปกติเราก็สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ที่ขายเหยื่อที่ออเบต้านะฮะหรือว่าไป drop เอาที่ตัว monster ทาโร่ก็ได้นะครับ แต่เวลาที่เรามาซื้อเนี่ยถ้าคนไม่ได้สังเกตนะครับไปเลื่อนจอแล้วอ่ะบางทีเนี่ยเราพลาดไปซื้อหางลิงแทนนะครับก็คือไอตัว Monkey Tail หรือ Yo-Yo Tail อันนี้นะฮะซึ่งราคาเนี่ยมันก็แพงกว่าด้วยแถมว่าไม่ได้เอาไปใช้เป็นเหยื่อในการตกหินที่ South Gate ของพอนเทล่านั่นเองนะฮะ ซึ่งภาพเนี่ยดูนี่ครับมันเหมือนกันมากๆเลยนะฮะไม่ใช่เหมือนกันมากๆคือมันมันคือก๊อปมาทั้งดุ้นเลยนั่นเองนะฮะคือเหมือนกับว่า graphic designer ของเกม rox เนี่ยมันขี้เกียจมากๆเลยในการที่จะทำรูปให้มันแตกต่างกันนะฮะ ซึ่งถ้าไปซื้อ Yo-Yo Tail เนี่ยคือมันเป็นเหยื่อสำหรับไปตกปลาไฟที่การตกปลาเลเวลสามนะครับเอาไว้ทำตัวพาคอนขั้นที่สองสำหรับอัปเกรดอาวุธมันวัตถุประสงค์ในการใช้เนี่ยคนละชิ้นกันนะครับ อีกหนึ่งไอเทมที่เกี่ยวกับการตกปลาก็คือแร่ turquoise นะครับแร่ turquoise เนี่ยที่สามารถตกได้ที่ South Gate ของพอนเทล่าเช่นกันนะครับซึ่งแร่อันนี้มันสามารถนำไปผสมกับตัว Upgrading Metal Level หนึ่งเนี่ยทำเป็น Carnium ขั้นที่หนึ่งได้สำหรับอัปเกรดชุดเกราะนะครับแต่ภาพเนี่ยมันดันไปเหมือนไอเทม Light Spar นะครับที่สามารถ craft ได้ตอนที่เราเลเวล craft level สองแล้วนะครับซึ่ง Light Spar นี้นะครับมันสามารถนำไปอัพขั้น Talisman Level ยี่สิบห้า ขั้นที่หนึ่งได้ที่เมืองพอนเทล่านะครับวัตถุประสงค์การใช้ไม่เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งไอเทมก็คือ iron ขั้นที่หนึ่งนะครับ iron ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใช้ iron ore level หนึ่งกับ coal stone level หนึ่งเนี่ยมาผสมกันนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยมันก็เหมือนกับ Air Spar นั่นเองนะฮะ Air Spar เนี่ยมันเป็น Smelt Level สี่นะครับแล้วต้องใช้ของเนี่ยที่สามารถซื้อจาก เอ็น พี ซี ได้ถ้าใครไม่ได้สังเกตเนี่ยบางทีเราจะส่ง quest ที่ต้องส่ง iron ขั้นที่หนึ่งเนี่ยไปทำ Air Spar แทนเนี่ยจบเลยนะครับเปลืองเงินมากๆเลยนะฮะแล้วรูปมันเหมือนกันอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำรูปให้มันแตกต่างกันคือไปทำสีใน Photoshop ก็ได้ให้มันสีแตกต่างกันก็โอเคแล้วนะฮะ อีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ Enrich Elunium หรือ Elu ขั้นที่สองนะครับรูปเนี่ยมันคล้ายๆกับหินอันนี้นะครับซึ่งสามารถทำได้ตอน Smelt Level สี่ เช่นกันนะฮะ ซึ่งถ้าใครจะไปทำ Elunium เนี่ยขั้นที่สองแล้วไปพลาดทำอันนั้นนะก็เปลืองเงินอีกอะฮะ จริงอยู่นะครับว่ามันมีแสงประกายอยู่ข้างหลังนะครับทำให้มันเนี่ยไม่ค่อยจะเหมือนกันสักทีเดียวนะฮะก็ยอมรับนะครับว่าตรงนี้พยายามทำให้มันแตกต่างกันแต่คือคุณก็ก๊อปอิลูเนียมมานั่นแหละฮะแล้วก็ใส่แสงไปข้างหลังนะฮะมันก็ทำง่ายๆปะ คือถ้าทำสีให้มันแตกต่างกันเนี่ยมันจะง่ายกว่าไหมฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหนวด Golden Tip Bug ในช่วงแรกๆเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมากเลยแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดคนเนี่ยพลาดไปซื้อของอย่างอื่นเนี่ย เสียดายเปล่าๆเลยนะฮะ แน่นอนนะครับการต้องใช้หนวด Golden Tip Bug เนี่ยสามสิบอันเนี่ยทุนมันต้องเยอะมากๆและมันซื้อได้ที่ตลาดกลางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ drop จาก dungeon Golden Tip Bug นะฮะ แต่ถ้าคนไม่ได้สังเกตนะครับไปเดินเล่นอยู่แถวๆ ซี โอ ซี Mission ใช่ไหมฮะไปกดซื้อของจากร้านพ่อค้าคนนี้นะฮะ อ่าเขาก็เลื่อนเลื่อนไปนะครับแล้วบังเอิญไปเจอนะฮะ บังเอิญไปเจอว่า เอ็น พี ซี เนี่ยขายอยู่เก้าร้อยต่อชิ้นนะฮะปกตินี่ต้องเสียประมาณ สามพัน คริสตัลต่อชิ้นนะฮะอ้าวหวานหมูเลยสิครับซื้อมาเลยสามสิบชิ้นนะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน เซนีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เอาไปส่ง quest ทำอาวุธฟ้าได้เลยนะครับคือคนเนี่ยสามารถเข้าใจผิดได้ว่ามันไม่ใช่หนวด Golden Tip Bug นั่นเองนะฮะมันเป็นหนวดของแมลงธรรมดานะครับแต่ภาพเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ ไม่รู้จะเหมือนกันขนาดไหนนะครับทำสีให้มันแตกต่างกันหน่อยก็ไม่ได้นะฮะคือแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะ และยังมีของอื่นอีกนะครับอีกเยอะเลยนะครับยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยนี่นะครับหนวด Insect Tentacle นะฮะ ไม่ใช่หนวด Golden Tip Bug Horn นะฮะคนละอันกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือหินที่ได้จากการขุดแร่นั่นเองนะฮะคือหินขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถขุดได้แบบตามนี้เลยนะฮะโอริอีลูบราเดียมนะครับแต่พอเป็นหินขั้นที่สองเลเวลสองนะฮะ รูปเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ ทำให้มันแตกต่างกันหน่อยก็ได้มีเลขเลเวลสองให้ดูหน่อยก็ได้นะฮะคือมันมีปัญหาอะไรเหรอครับเพราะว่าเวลาเราจะนำไปย่อยหรือว่านำไปผสมเนี่ยบางทีเรามองไม่ออกนะครับว่าอันไหนมันของเลเวลสองอันไหนมันของเลเวลหนึ่งวะก็ต้องนั่งกดดูอีกนะครับมันเสียเวลานะฮะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยมัสพิเลียมเลเวลสองนะครับอันเนี้ยมัสพิเลียมเลเวลหนึ่งมันแทบแยกความแตกต่างไม่ได้เลยนะฮะ ก็เลยสงสัยว่าเกมทุนหมดหรือว่ายังไงก็ไม่เข้าใจนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Home Cooking นะครับอันนี้สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี Sunry นะครับราคา เก้าหมื่น เซนีนะฮะแต่ภาพเนี่ยมันไปเหมือนกับ pipe ของเดรกนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นไอเทมที่ drop จาก dungeon นะฮะซึ่ง pipe อันเนี้ยมันสามารถไปทำของต่างๆได้และขายในตลาดกลางได้เป็นคริสตัลเนี่ยราคาก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าใครเนี่ยเข้าใจผิดว่า pipe สูบของเดรกเนี่ยเป็น Home Cooking ที่ซื้อจาก Sundry นะครับจบเลยนะฮะถ้าเอาไปขาย เอ็น พี ซี ทิ้งเนี่ยโอ้โหเสียของมากเลยนะฮะ สงสัยจริงๆเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมรูปมันต้องเหมือนกันนะฮะ คือเขาขี้เกียจหรือว่าเขาไม่มีทุนหรือว่าเขาโดนไล่ออกหรืออะไรไม่รู้ล่ะครับตอนนี้แต่รูปมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ Stamina Potion นะครับ ในคลิปเนี่ยมันเป็น Vitality Potion เพราะว่าเป็นแผ่น English ที่แปลไม่ตรงนะฮะ หรือรูปอะมันเหมือนกับ Yellow Potion เป๊ะๆเลยนะครับ คือคุณก๊อปมาทั้งดุ้นเลยนะฮะ คือทำสีเนี่ยให้มันแตกต่างกันหน่อยก็ไม่ได้นะครับ อ่ะไปเทียบสีหน่อยก็ได้นะครับ อ่ะไปดูตัวละครนะฮะ เวลาดู list ตัวละครนะครับ เห็นไหมฮะ Vitality หรือ Stamina ตรงนั้นอ่ะมันสีชมพู แล้วถ้าคุณอ่ะไปปรับสีตรง Photoshop เนี่ยแป๊บเดียวก็ได้สีชมพูแล้วนะฮะ ก็เห็นว่ามีเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับในการที่จะพัฒนาเกมแล้วก็เห็นว่าในจุดนี้ถ้าสามารถแก้ได้ก็ควรแก้เถอะครับ อย่าปล่อยปละละเลยไปเลยนะฮะ คือผมไม่ได้คาดหวังหรอกครับว่าเขาจะแก้ไขนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละฮะ ต่อให้เข้าเซิร์ฟ SEA เนี่ยผมก็คงคิดว่ามันก็คงไม่ได้แก้หรอกครับ แต่เข้ามาตีแผ่ให้ดูนะครับว่าคนที่มาเล่นใหม่ๆ หรือคนที่ไม่เคยเล่น rox มาก่อนเนี่ยให้ระวังไว้นะครับว่าเวลาทำของเนี่ยจะดูแต่รูปอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องดูชื่อมันด้วยนะครับ ถ้าชื่อมันไม่ใช่อ่ะมันก็ไม่ใช่ของอันนั้นนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็หวังว่าทีมงานของเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยก็นำไปบอกกล่าวกับคนที่พัฒนาเกมหน่อยนะครับว่าเออของเนี่ยมันเหมือนกัน มันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างไหมครับ คือทางผู้พัฒนาเกมอะผมคงคิดว่าเขาคงไม่ได้สนใจหรอกครับ มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่มันก็มีผลต่อผู้เล่นใหม่ๆ ผู้เล่นที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเกม rox มาก่อนเนี่ยเขาอาจจะพลาดได้นะครับ และเมื่อเขาพลาดเนี่ยมันอาจทำให้เขาเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะเล่นต่อนะครับ ผมก็คาดหวังว่าใน patch ต่อๆไปเนี่ยจะมีการแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ